ไปยัง
มีกลิ่นนะเนี่ย
ไม่มีท่ออากาศอ่ะเขาไม่ได้ต่อขึ้นไปข้างบน
เขาทำชั่วคราวใช้แบบ งาน ตรงนี้ต้องบอกเขาว่า ไอ้ข้างๆตรงเนี้ยอย่าให้เกินเข้าไปในที่เขา อย่าให้เกินเข้าไป ให้มันอยู่ เดี๋ยวตรงเนี้ย จะให้เขาเอาไอ้ตะแกรงไปใส่ มันมีเหลืออยู่
ตรงไห ไหน
ห้องว่างนะ มีกรงหมามันเหลืออยู่ กรงหมาเดี๋ยวเขามาใส่รูเนี่ย ตียาวนู่นเลย ใส่รูข้างๆ เพราะมันนี่ไงรูนี่เพราะมันกรงหมาเหลือ
ตามใจ
เนี่ยใส่ปิดไปเพราะมันมีของอยู่ ใส่กรงหมายาวนู่นเลย เหล็กถ้าเขาไม่ไปทำเนี่ยไม่ขาดหรอกข้างเนี้ยฉันมองดูข้างเนี้ยไม่ขาดแต่ขาดข้างนู้น เหล็กอะ ที่ทำเนี่ยเพราะไอ้หลังคาอะไรมันมีไง ที่ทำเพราะของมันมีอยู่ขึ้นทำเลยแต่ทีนี้ว่า มันเอาไปทำเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้เก็บ คือซื้อเท่าที่ว่านี่ ให้ safe ไปหน่อย
แล้วสรุปแล้วรถขยะมาได้มามั้งยัง
วันนี้
ไม่เจอเลย
ไอ้พวกนี้เอาไปทิ้งกันไอ้ช่างรองเอาไปทิ้งกัน
มาตอนกลางคืนหรือเปล่าวะ เพราะที่บ้านมันก็มาตอนกลางคืนนะ
ไม่รู้ฉันมาเห็นเปิดก็ถังก็โล่งหมดแล้ว
ถังตรงไหนถังตรงนู้นน่ะเหรอ
ถัง
แล้วว่ามาตอนกลางคืนนะ
ฉันมาทีไรฉันเห็นมันโล่งหมดทุกทีอะ
เพราะที่บ้านก็มาตอนกลางคืนนะ เนี่ยเอามากรูดเนี่ยใส่เข้าไว้เทสน้ำนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าช่างรอง
น้ำไหน
test หรือว่าช่างไฟ test รู้ป่ะมะกรูดอะเขาไป test น้ำอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็เขา
น่าจะช่างไฟช่างร้องไม่ใช่
ทิ้งลงไปปุ๊บแล้วเขาเอาน้ำราดไปแล้วดูว่ามันออกหรือเปล่าแล้วเขาจะจับเวลา
น่าจะช่างไฟ เนี่ยจะได้เขาก่ออิฐมาถึงเนี่ย2 เมตร เนี่ยขั้นมานี่
2 เมตรเลยเหรอ
นี่ไงถึงนี่เนี่ยถึงเนี่ย2 เมตร
เมตรครึ่งก็พอมั้งเดี๋ยวมันจอดรถไม่ได้นะเธอ
เนี่ยกั้นมาถึงฉันยืนเนี่ย
ตามใจ ตามใจตามสะดวกเธอ
เรานี่
จริงแค่เมตรครึ่งก็พอแล้ว
แล้วก็ตีนี่แล้วก็ตีระแนงกั้นห้องไปแบ่งไม่ให้เดินตรงนี้ปล่อยโล่ง